กันหมดเป็นลังสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วในเฟซแล้วคนแชร์เต็มเลยมันก็แบบว้าวถ่านไฟเก่าจะร้อนหรือจะสู้ถ่านไฟใหม่
ก็จะหาเดี๋ยว จริง
I'm prepared to die for this mission,
นี่ติ๊กให้ดู
though I'd really rather not.
แบมอยู่ตรงนี้เลสอยู่ตรงนี้
แล้วมันฆ่ามัน
อ่า
ใช่เอากระโดดคลิกขวาเข้าหัว
ปวดชั่ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้องซื้ออะไร
โดดไปคลิกขวา
เอาปิงอีกแล้วอ่ะ
เออไรอะไรอย่าไป
ตัววีเอาไว้ทำอะไรอะครับ
ตัววีเหรอพี่มันอยู่ที่อ๋อมันเป็นปุ่มไมค์อะ
ปุ่มพูดทีมเอ้ยปุ่มพูดทั้งรวม
อ่ากดเข้าไปที่ อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่
ใช้ตัวยูก็ได้นะตัวยูมันเป็นพูดทีมอะ
เสียงแล้วก็เสียง อยู่กด
<laughs> มาร์กยังไม่รู้
เสียง
ไอ้วายก็ได้วายคืออะไรอะ
วายเป็นปุ่มเล่นมีด
Y เป็นควงปืน
เล่นมีดเล่นปืน
ไหนซื้ออะไรไม่ทันเลย
กูว่าแล้ว
โอ้ยเชี่ยเข้าไป
เฮ้ยใครหลับ แบมมานี่เร็ว
ปิงอ่ะ
จ๋า อ้าว
โอ้สองไอ้ที่ยิงตัวอะไรแบบนี้
Someone is B.
หลังเข้ามีเข้ามีเข้า
Reloading. Placing swarm grenade.
ไป
Grenade out.
แบมโดดที่ขวาเลยโอ้โห
Reloading.
โอ้ยคมจัง
Reloading.
ไปดีกว่าวิ่งละ วิ่งแล้ววิ่งแล้วเพื่อนเราอ้อมกันเถอะจุ๊บมัว
แล้วตัวทีคืออะไรอะครับ
ไป เอ๊ะตัวทีคือสเปรย์ครับ
30 seconds left.
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
โอ้โห FPS ตกนึกว่าน้ำตก
FPS พี่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อะ
ของผมมันขึ้น packet loss ด้วยดิขวามาตัวหนึ่ง
Last player standing.
อ่าตัวเดียว เข้าไซด์แล้ว
One enemy remaining.
เย้โคตรตึง
เฮ้ยเอดเหรอ
เฮ้ยโหดจังวะ
Omen, thank goodness you're on our side. I